กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมกะสิทำเมนูไก่อบกะปิ๊ดนะครับ มื้อนี้ก็มีไก่ตัวหนึ่งนะครับผม ไก่ซึ่งไปซื้อมานะครับผม ไก่พันธุ์ไก่นั่นนี่แหละ ตัวใหญ่อยู่ มื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนูไก่อบกะปิ๊ดนะครับ เฮ็ดแบบเฮาทำอยู่ในกรุงเทพฯ ในเมืองหลวงนะครับผม มันจะต่างกันกับอยู่ทางบ้านเฮานะครับผม เพราะว่าต่างเพราะอิหยังรู้จักบ่ครับ ต่างเพราะว่าเฮามาทำงานอยู่ทางพี้นะครับผม ต่างมันอุปกรณ์มันบ่เอื้ออำนวยนะครับผม เฮาก็ได้ประยุกต์ ทุกมื้อนี้เฮาพากันได้ประยุกต์นะครับผม ประยุกต์การทำอาหาร การแต่ละอย่างนะครับผม แต่ละอย่างนะครับ เพื่อที่ดำรงชีวิตนะครับผม ถ้าเว้าง่ายๆ ก็คือเพื่อที่ดำรงชีวิต แต่ละส่วนแต่ละนั้นนะครับผม มื้อนี้ผมก็เมนูนะครับ ไก่อบกะปิ๊ดแหละครับผม บ่เว้าหลายใจห้างครับ เฮาไปชมกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง แตมแตมแตม แตม
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม ผมกะสินั่นนะครับ เฮาสิเฮ็ดอาหารนะครับผม มื้อนี้กะสินี่นะครับผม ไก่ตัวใหญ่นะครับผม เฮาสิอบกะปิ๊ดนะครับผม มื้อนี้เป็นเมนูไก่อบกะปิ๊ดนะครับ ตอนนี้เฮากำลังเตรียมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมเครื่องปรุงเครื่องหมักนะครับผม ครับ เครื่องปรุงเครื่องหมักนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังเตรียมนะครับ เราก็จะใส่ในหม้อนี้นะครับ ไก่ตัวใหญ่เติบนะครับ บ่แม่นตัวน้อยๆ นะครับ ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่ก็พุ้นละครับผม ตัวบักใหญ่เลยครับ พุ้นละครับ นะครับ เมนูมื้อนี้ก็สิไก่อบกะปิ๊ด จะเป็นจั่งใดเฮาถ้าชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็สิตำเครื่องปรุงนะครับผม ตำเครื่องปรุงหมักนะครับผม รอชมกันต่อไปนะครับ ตอนต่อไปนะครับ ครับ ก็นี่นะครับผม ก็นั่นแล้วนะครับผม เตรียมเครื่องปรุงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เราก็สิโรย นะครับ เออ ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม เฮาก็สิใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้ว เฮาก็สิคน คน คน คนให้มันขยี้ขยำให้มันเข้ากันนะครับผม ปรุงแต่งรสชาตินะครับผม มีพริกไทย มีตะไคร้ มีหลายอย่างนะครับผม เครื่องปรุงนะครับ สำหรับคลิปนี้เฮาเอาไว้ขั้นตอนนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวต่อคลิปหน้า ต่อขั้นตอนหน้านะครับผม ครับ ครับ ขั้นตอนนี้ผมก็สิขยี้นะครับผม ขยี้ให้มันนะครับผม นะครับ เฮาก็สิ นี่นะครับ อันนี้เฮาก็สิใส่ นี่นะครับผม พริกไทยโรยนะครับ พริกไทยโรยหน้านะครับ ครับ โอเค เคลียร์พื้นที่นะครับ อันนี้เฮาก็เป็นขั้นตอนที่หมักแล้วนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็หมักแล้วแล้วนะครับผม เฮาก็สิมีข่าตะไคร้ มีตะไคร้นะครับผม มีตะไคร้ยัดข้างในนะครับผม ตะไคร้ยัดข้างในแล้วก็ รอชมกันต่อไปครับผม รอชมกันต่อไปครับ ครับต่อจากคลิปแรกนะครับผมคลิปนี้คลิป2เดี๋ยวเราสิไปขั้นตอนต่อไปกันนะครับผม ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับไปชมกันเลยครับ
กินมา3ขวด
ครับสำหรับวันนี้ก็นี่ครับผม
รอดตาย
เป็นหลายรอบแล้วผมสองรอบแล้ว
มันมอไซค์ด้วยดี
เตรียม
ผมใส่มาเป็นลังหมดแล้วมันก็แต่ละย่องเมาคือกันเลยแหละโอ้ยไก่ขวดบ่ลงข้างขวด
ลงหม้อนะครับผม เตรียมอบนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เตรียมอบ
มาดิครับ ปกติมันไม่ค่อยนั่งไงยังไงไม่ได้กิน
ไก่อบ กะปิ๊ดนะครับ
กินมันก็ยาวอย่างนี้
กระดาษนี่ฉีกออกบ่เนี่ย
ที่บ่ได้เกี่ยวดอกมันยัดตูดซื้อ
ฉีกออกฉีกตัวมันก็สิคิ้วใหม่ตัวกัน
แซ่บบอนบ่ใหม่เด้ตูดมันก็เปียก
เอา หมอฉีกออก
นี่แม่งกระดาษนี่ไหม
ฉีกเอาออกเลย
เอาออกก็ได้
บอกว่าตูดอันล่างบ่ได้เอาข้างบนมันเขาเสียบแค่ใส่ตูดมันซื้อ
หูอยู่
บ่กระดาษมันนี่แม่
เอาออกเอาออกอะดีที่สุดแล้ว
มันบ่ใหม่
แม่นบ่
ขนาดเจ้าของเอาถุงพลาสติกต้มน้ำมันยังบ่ใหม่
ฉีกเอาเนาะไอ้เนาะ แม่นอยู่ถุงพลาสติกมันบ่ใหม่มันมีน้ำเนาะ
อันนี้มันก็มีน้ำ
แม่นบ่
เขาก็เอาน้ำใส่กันเนาะ
ชุดในวาง
สั้นขวดมันจะแตกมันขวด
คันบ่ใส่ขวดแตกแล้ว
ดีนะขวดแตกก็น้ำแตกเลย
เอ้ยมันก็มีแห้งหมดแล้ว
ขนลุก แต่ว่าต้องเก่งดากจังหน่อยเด้อ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย ทำเคส
ทำไก่อบ ปิ๊บครับป๋า
กินด้วยกันก่อนครับป๋ากินด้วยกันก่อนครับไม่เป็นไรครับชิวๆ
ปลาเน่า
แล้ว
เอาแม่บ้าน เลิกกี่โมงครับ
4 ทุ่ม
ไม่มีปัญหา
โอ้ยนั่งได้ถึง 3 ทุ่มครึ่ง
นั่งได้ถึง 3 ทุ่มครึ่ง
ไม่มันมีปลา มีอะไรหลายอย่าง
ไม่เป็นไรเราก็
ต้องไปเก็บก่อนนะ
ไม่เราเก็บก่อนเราเก็บก่อนเลย เอามาให้แกสัก 4-5 ตัวไป แกไม่แกไม่ทำแกทำครั้งแรก เนาะแบ่งๆกัน บุญมันอยู่ที่ใจเรานี่ จริงๆแกก็ได้ทำมาแจกน้องแจกอะไรแจกพวกผมนี่แหละถ้าแกทำครับ เอาว่าแล้วก็เอาถุงไปก็ ตื่นเช้าเดินมาทำงานไม่เอารถมาทำงาน
มาครับ มาครับ ชิมด้วยกันครับผมต้องกึบก่อนครับต้องเป๊กก่อน
แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์มันก็แป๊บเดียวแต่ผมนั่น หลังๆมาผมไม่ค่อยได้ขับมาขับรถไอ้โป๊ะเริ่มชิน
ต้องเป๊กก่อนนะครับ
แต่ก่อนนี้กลัว
วันนี้ไก่อบกะปิ๊ดนะครับผม
ผมจะกลัวนี่ผมจะกลัวขับรถมอเตอร์ไซค์
เมนูไก่อบกะปิ๊ดนะครับผม เมนูเด็ดๆลอง
ผมจะกลัวขับรถมอเตอร์ไซค์มาก
มาชิมนะครับผมรสชาติ
มัน ไม่ปลอมหรอกมันเนี่ยซื้อ 50 บาทพลาสติก
จะออกไปทาง คล้ายๆ ไก่อบน้ำผึ้งนะครับผม
เสียนัดไปใส่เสียนัด
อ๋อเมียหมาเนาะกับเปล่าลูกตัว
โอ้หยาดเมียพวกหยาดเมียเนี่ยโอ้
ครับสำหรับ เราคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม
เออคบมาโดนเหรอเมียเนี่ยไอ้
เราจะเตรียม
ยันเมีย
มันน่าซื้อมา
เอาไก่
ชื่อหยัง สองสามหมื่นมั้ง
ยัดขวดนะครับผมไก่ใส่
29,000 ก็ซ้ำ30,000แล้ววะ29,000เท่าไหร่บุ
เอาขวดยัดตูด ไก่นะครับผม
14
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
14 ธรรมดาไม่ 14 โปร
กึบก่อนนะครับ
โอ้ทางที่ ไม่ก็ห้อนน้ำเล่นนะ
มันจะล่มนะ
ครับนี่รูปแบบนี้นะครับผม
ต่างหาก
มาแล้วนะครับรูปแบบนี้จัดไปกระปิดงมเลยครับผม
เดี๋ยวให้ปลา
กระปิดใส่เลย
ให้มันรอถ่ายตอนสุกดีกว่ามั้งป๋า
ครับใส่เลยครับกระปิดใส่เลย
เอาตรง กลางนั่นล่ะ
ตามมาครับ
เอามือเทียง
ครับ
เพราะว่าไก่มันตัวใหญ่เติบ เพราะย่านอย่างเดียวย่านในัมือคนไปถึงนะแล้วมันจะล่ม
คร บ
เอ้ย
โอเคนะครับ
นี่ละ
มันคืออยู่ตรงกลาง
เออทางเดี๋ยวมันขึ้นเอง
ห้อนแล้วห้อนแล้วปิด
ประมาณนี้นะครับผม
ไปเลยเสียงเขาเนี่ย
ห้อนแล้ว
ครับ ครับก็รอชมคลิปต่อไปนะครับ ช่วงที่ไก่สุกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ติดตามทาง Facebook ทางเรียวด้วยนะครับ ของผมนะครับผมแล้วก็ทาง YouTube ก็ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ใน YouTube ค้นหานะครับผมช่อง Chaiwat Channel ภาษาอังกฤษนะครับผม CHAIWAT นะครับชัยวัฒน์แล้วก็พิมพ์ ต่อไปอีก Channel นะครับภาษาอังกฤษ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผลักดันยอดวิวให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่สุกครับต้องเติมอีกรอบ
ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ จะทำน้ำพริกนะครับผมไว้จิ้มนะครับผมน้ำพริก จิ้มนะครับ เห็ดน้ำพริกจิ้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง พริกดิบนะครับผม ตำพริกดิบนะครับผม เห็ดน้ำจิ้มนะครับผม เห็ดสูตร ผมเห็ดสูตรแบบ ของผมประยุกต์นะครับผม ใครอยากซิมก็ นั่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้ซิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดสิทำให้ชิมนะครับ ตอนนี้เราก็ นั่นก่อนนะครับผม พริกก็เป็นพริกไอ้นั่นบ้านเฮานี่แหละครับ พริกปลูก อยู่กับสวนนะครับผม พริกปลูกอยู่กับสวนนี่แหละ เฮาเก็บมานะครับผม รสชาติจะเป็นจังใดเฮาก็ไปจังค่อยไปชมกันนะครับ เพราะว่าผม เฮ็ดแบบว่า ผมดัดแปลงสูตรดัดแปลงจาก เคยทำมาแล้วก็ทาง คนอื่นทำแล้วก็แต่ละคนทำนะครับผม ผมเป็นสูตรดัดแปลงนะครับ สูตรดัดแปลง เป็นเอาแต่ละ ความรู้แต่ละนั้นมา ใส่กันนะครับผมแล้วก็จะเกิดไอเดีย เกิดความคิดไอเดียเฮาสิเฮ็ด รูปแบบนี้เฮาสิ เฮ็ดน้ำจิ้ม แซ่บรสชาติแบบนี้แบบนี้นะครับผม ก็ จั่งซี้ล่ะครับผม รสชาติ ค่อยไปซิมกันนะครับผม ว่าจะเป็นจั่งใด ไปซิมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พริกก็บ่หลายดอกครับ เก็บมาหลายต้นอยู่ครับผม พริกบ่หลายดอกมีแต่พริกน้อยพริกอ่อน ก็บ่ซ้ำเผ็ดปานใดครับ ครับก็ส่ำนี้นะครับผม เราก็ รอชมต่อตอนต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็สิตำซะก่อนนะครับ นี่นะครับเราตำแล้วนะครับผมตำละเอียดแล้วนะครับ เราส่วนผสมมันก็มีหลายอย่างนะครับผม มีทั้งรากผักชี รากผักชีจีนนะครับผม รากผักชีจีนซึ่ง เป็นราก ผักชีจีนแบบนี้นะครับ รากผักชีจีนแบบนี้นะครับผมเป็นรากมัน เงามันนะครับเอามาตำใส่กันนะครับมาตำให้ละเอียดนะครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ผม สำหรับเราสิเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ ครับทีนี้เราก็ปรุงเลยครับเราสิมักรสชาติแบบใด นะครับผม เราก็ปรุงกันเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับต่อจากคลิปว่างหันนะครับผม ตอนนี้เราเป็นคลิปที่ทำน้ำจิ้มนะครับ ทำน้ำจิ้มนะครับผม ตอนนี้ก็ เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะครับผม เพราะว่าเวลาเร่งด่วนนะครับ มันสิดึกนะครับผม ครับสำหรับแค่นี้ก็ สวัสดีครับรอชมคลิปต่อไปนะครับ
ดันป้อมกัน
ครับเราไปลุ้นกันเลยครับเราไปลุ้นกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราไปลุ้นกันเลยแจ๋วหรือเปล่า
เขาไม่ทันเปิดอยู่
เอานะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มเปิดแล้วครับ
จัดไปอีกตัว
มาแล้วครับอุ้ยสวยเลยครับผมอย่างสวยเลย
เรียบร้อยดันยาว
อย่างสวยเลยไก่อบกะปิ๊ดนะครับไก่อบกะปิ๊ดแจ๋ว
อยู่หาย
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสนับสนุนโดยน้ำแข็งหลอดเย็นทุกก้อน สวัสดีครับ
ไม่โอ้
เดี๋ยวจะไป
โอ้ถือแซ่ ไม่โอ้ถือแซ่ว่าสันมันเก็บเบิดเลย
เห็นไหม มันกลัว
เอานี่ออกซะนี่ เอาใส่ในออก
ตัวเท่าไหร่นะครับไก่
ออกชุดก่อนอ่ะ
เอาที่เก่า
เอาวันหลังเอาสัก 2-3 ตัว กินหัวเย็นอ่ะป๋าเลิกกี่โมงอ่ะ
นี่แหละประมาณ
ครับ6 โมง